รายการ Morning Entertain เรามีนัดกันทุกวันเลย
อยากรู้มาก
ดีครับ
ก็ต้องรอติดตามชมครับ
ได้ฟินแน่นอน
ชาวแฟชั่นกูรูนะคะ
Hollywood News วันนี้นะครับผม
ทีวีพูลโซเชียลสนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง สาวตัวเล็กกระทัดรัดไซส์มินิคนนี้มีประเด็นให้ถามกันมากมาย เจอทีก็เลยจัดคำถามเบาๆว่าหลังจากแยกวงจะมีวันหวนกลับมารวมตัวได้ไหมอะตัวเอง
จะมีการกลับมาร่วมงานกันอีกไหมคะสำหรับ Girly Berry นะคะก็ ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าในอนาคตไม่รู้ค่ะ ก็เราก็ยังจริงๆเราก็ยังมี ทัวร์คอนเสิร์ตกันอยู่เรื่อยๆ ค่ะแต่ว่าก็ไองานที่จะออกมาให้ได้เห็นเป็นแบบโปรเจกต์ก็ยังไม่มี ยังเจอกันค่ะแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตอยู่ตลอดนะคะจริงๆแล้ว
ต่างคนต่างทำงานที่ถนัดเขาว่าไม่ได้เลิกคบกันอย่างที่หลายๆคนเมานะคะจบปะ มาทางด้านอดีตพระเอกหุ่นเซ็กซี่เออรุชาที่ชาวเน็ตฝากคำถามชวนสยิวกิ้วมาถามว่า search ชื่อพี่เอแล้วเจอคำคำนี้พี่เอจะว่ายังไงล่ะคะ
Search ในเน็ตพิมพ์ว่าเออรุชาแล้วมันขึ้นว่าเออรุชาเป้าตุงพี่คิดยังไงขำๆ <laughs> ก็ขำๆนะครับสำหรับเรื่องเป้าตุงก็ในเรื่องของเอ่อเสื้อผ้ามันอาจจะมีการฟิตฟิตกันนิดนึงนะครับก็อยากจะอย่าให้มองตรงนั้นนะครับไปมองที่หน้าดีกว่าครับ <laughs> ได้ครับ
แหมแหมแหมก็เอะอะถอดเอะอะถอดตลอดตลอดเจต้องรีบกลับไป search หาดูบ้างแล้วล่ะค่ะว่ามันเป็นยังไง จบปะ ทีวีพูลโซเชียลสนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง มาทางด้านสาวคู่จิ้นหนุ่มบอยปกรณ์เล่นละครแล้วคนอินจัดหาว่าเล่นเป็นคนดีขัดกับหน้าตาอะไรอย่างนี้เอ๊ยยังไงมากกี้แก้ข่าวด่วนๆนะคะ
มากกี้ในเรื่องลากบุญสองเป็นคนดีเกินไป ดีเกินมนุษย์มนา นี่ถ้าเราเป็นนางเอกเองนะ จะฆ่าพวกตัวบาปให้หมด เรื่องจะได้จบจบ ก็ ก็ อย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> มัน เอ่อตัวนางเอกก็ต้องแบบใจเย็นๆ แต่สุดท้ายเนี่ยความใจเย็นของเราก็จะชนะทุกอย่างได้ อืม
จะให้ทำยังไงล่ะเจ้าค่ะ อย่าให้มากกี้โมโหนะ จะร้ายใส่ให้ดูเลย จบปะ ชีคนนี้ใส่ชุดสวยเซ็กซี่แบบจัดเต็มทุกงาน แต่ทำไมถึงโดนชาวโซเชียลแอบติมานิดหนึ่ง ติว่าอะไรต้องไปฟังดูละค่ะ
ชุดกระต่ายเก๋มาก เก๋ไม่มีใครทำใช่ไม่มีใครทำเนาะแต่งานต่อไปเนี่ยต้องเก๋กว่านี้นะ ต้องโชว์มากกว่านี้สงสัยงานหน้าคงต้องแก้ ต้องโพสให้ยั่วยวนกว่านี้ เรื่องโพสอะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะจัดให้ แซ่บอ่า ค่ะ ชุดต่อไปเหรอคะก็ไม่ซ้ำเก๋แปลกใหม่แน่นอน รับรองว่าแซ่บแน่ตื่นตาตื่นใจแน่นอนค่ะ
ไปเห็นชุดไหนมาล่ะคะเนี่ย ที่รู้ๆชีจัดหนักจัดเต็มไม่เซ็กซี่ตรงไหนคะ จบปะ ทีวีพูลโซเชียลสนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง เรื่องความสวยใครๆก็อยากสวยกันทั้งนั้นแหละค่ะแต่จะสวยตั้งแต่กำเนิดหรือโตแล้วค่อยสวยเพราะหมอเหมือนสาวคนนี้ที่โดนมาว่าสวยศัลยกรรมค่ะ
พี่เมเปิลคะคิดยังไงถ้าโดนเมาส์ว่าสวยศัลยกรรมค่ะไม่สนคือสมัยนี้ไม่มีอะใครที่ไม่ศัลยกรรมเลยมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะแต่ว่าเราทำมาแล้วให้รู้สึกเราพอใจเราสวยเรารู้สึกโอเคก็อย่าไปสนใจคนรอบข้างถูกไหมแต่ทำมาแล้วมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยยูทำมาแล้วไม่สวยหรือแบบทำมาแล้วน่าเกลียดอย่างเงี้ยก็ต้องคิดหนักละ
แหมไอเรื่องความสวยเนี่ยไม่มีใครยอมใครจริงๆมีเงินเยอะก็สวยเยอะใช่ไหมคะสาวๆจบปะ พระเอกหนุ่มหล่อคนนี้ห่างหายจากข่าวแรงๆไปนานมากๆผลงานก็ซาซาหายไปละค่ะคุณผู้ชมค่ะจนแฟนคลับเนี่ยบ่นคิดถึงคิดถึงนึกว่าโดนดองไปซะละ
เขาว่าโน้ตตัวจริงหล่อเท่มาก เรียนเก่งอีกต่างหาก ไม่ค่อยมีข่าวฉาวเลย และเป็นพระเอกรักเดียวใจเดียวอีกต่างหาก ก็ขอบคุณนะครับที่ชื่นชมโน้ตครับ เราก็อยากจะทำตัวให้ดีเหมือนที่ทุกคนชื่นชมและชื่นชอบครับเวลาทำอะไรเนี่ยก็ให้คิดเยอะๆเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไปแล้วเนี่ย เวลามันผ่านไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้ครับ คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ไว้เยอะๆครับ อย่าตัดสินใจอะไร โดยไม่มีสติค่อยๆคิดค่อย ๆทำครับ
แหมชมกันขนาดนี้ระวังจะลอยนะจ๊ะหนุ่มโน้ตคิดถึงก็รอผลงานของเขาต่อไปนะคะจบปะ